ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการ craft ยังไงให้ได้ S บวกนะครับอ่ะถามว่า S บวกคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึงตู้ Talent นะครับ ในคลิปที่พี่เคยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องเจาะลึกตู้ Talent นะครับอ่ะเรื่องนี้ก็มาพูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการ craft ยังไงให้ตัว craft เราเป็น S บวกนะครับอ่ะนี่นะครับเป็น rating S บวกนะครับ โดย rating S บวกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ rank ไม่ใช่ rank สิค่า stat ที่เรามีนะครับ ด้านซ้ายมือที่เราเห็นเลยนะครับ base damage นะครับไอ ultimate damage นะครับ แล้วก็ attack speed movement speed นะครับ ตรงนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่เสียงลงโทษทีก่อนอื่นนะครับ ถามว่า ตัวไหนที่มีค่า S บวกบ้างนะครับ ก็คือการที่เราสุ่มตัวละครนะครับ มันจะสุ่มค่า stat เรื่องของ talent มาให้นะครับ ในตัวที่มีระดับธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยออก S เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีออกมาบ้างนะครับสำหรับ S กับ S บวกนะครับ ก็คือการสุ่ม แต่ถ้าเป็นระดับ S ถ้าเป็นระดับ S คืออะไรวะถ้าเป็นระดับ Mythic พวก Shiny เนี่ยเป็นพวก Mythic Shiny รับ Shiny หรือว่าเป็นLegend Shiny พวกเนี้ยจะมีค่า stat อยู่ที่ S บวกหรือว่าขั้นต่ำคือ S นะครับ ขั้นสูงสุดก็คือ S บวกนะครับนี่อย่างที่เราเห็นเลยนะ อ่ะนี่นะอันนี้ก็คือเป็น Mythic ที่ Mythic Shiny ที่พี่สุ่มได้ทั้งหมดนะเห็นไหม อ่ะจะมีค่า เรตติ้งเนี่ยอยู่ที่ S กับ S บวกเท่านั้นนะครับ จะไม่มีต่ำกว่า S กับ S บวกนะครับอ่ะเราจะเห็นเป็น S หมดเลย ไม่มี A ไม่มี B ไม่มี C นะครับอ่ะแต่ถ้าเป็นพวก Mythic ธรรมดาอย่างพวกเนี้ยก็ยังเป็นเจ้าเรตติ้งอาจจะมีโอกาสเป็น C อย่างที่เราเห็นนะครับอ่ะแล้วทีนี้เราทำยังไงนะครับ พี่แนะนำนะครับให้เราหาตัวระดับMythic Shiny เนี่ยสัก 2 ตัวขึ้นไปนะครับ อย่างต่ำนะ 2 ตัวนะครับ เป็นเหมือนตัวหัวเชื้อนะครับ ให้เรา ปลด 2 ตัวนั้นเป็น 2 ตัวแรกนะครับ แล้วเวลา craft ก็ให้เราปลด 2 ตัวนั้นเป็น 2 ตัวแรกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการปลดตัวที่เหลือที่เรามีนะครับ สมมุติว่าเรา craft เป็น Mythic Shiny มา 3 ตัวรวม buff ที่เราต้องการสมมุติพี่ craft buff เอทนะครับ เดี๋ยวพี่ไป craft ไปดูเลยนะครับ แล้วก็การ craft ของตัวละครนะครับ จาก Mythic ขึ้นเป็น Shiny อ่ะเป็น Mythic Shiny ตัวนี้ rank D นะครับ ก็คือน่าจะต่ำสุดหรือเปล่านี่นะครับ rank D น่าจะต่ำสุดไม่ก็ rank C นะครับต่ำสุด อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวพี่ไป craft ให้ดูนะครับ ว่าค่าสถานะ rank มันยังอยู่ไหมนะครับอ่ะเผื่อใครสงสัยนะครับ สำหรับ part 8นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรื่องMeteor Shower นะครับก็คือช่วงกิจกรรมเจ้า ฝน Meteor นะครับ มันจะตก สุ่มตกทุกๆไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะครับแต่ที่พี่ดูแล้วประมาณ 4-7 ชั่วโมงนะครับจะตกอย่างขั้นต่ำเนี่ยตก1รอบอยู่แล้วนะครับอ่ะ นี่คือการ craft เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้พี่ไม่มีหินมา craft ให้ดูนะครับเพราะว่า ใช้สุ่มหา passive ให้ตัวรับอยู่นะครับยังหาของดีๆไม่ได้นะครับอ่ะปึ๊บ นี่นะครับมาดูกันตัวที่ตัว craft กันนะครับ ไม่ใช่ตัว craft สิ Mythic Shiny เมื่อกี้นี้นะครับนี่เห็นไหมก็เป็น rank D อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราปลดตัว ระดับ S พวกเนี้ยขึ้นมานะครับอย่างพวกเนี้ยถ้าเป็น S S บวกอะไรเงี้ย มันจะทำให้การ craft ของเราเนี่ยเป็น S บวกนะครับ ตอนนี้พี่มีตัว S บวกที่เป็น craft อยู่นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมนี่นะครับคิดยังไงนะครับสำหรับค่า S บวกสำหรับค่า damage พวกนี้นะครับการที่เราจะคิด damage ของตัวละครที่เราต้องการนะครับให้เราคิดจาก passive ก่อนนะครับ งงใช่ไหม สมมุติว่าตัวนี้เนี่ยมี base damage ไม่ต้องสมมุติสิ ตัวนี้มี base damage อยู่ที่ประมาณ480นะครับสำหรับตัว craft shiny โลกล่าสุดนะครับนี่ นี่นะครับ พอเราเป็นมีเรารู้เรื่อง base damage มาแล้วนะครับ480นะครับให้เรานำ75มาบวกกับ480นะครับสำหรับ part ทองกับ part ปีกจะบวก 75% นะครับ พอบวกกัน 75% ปุ๊บเราก็จะได้เลขจำนวน base damage ของมันนะครับ พอเราบวกจาก480บวก 75% เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการเอาไปบวกอีก 30% นั่นเองนะครับนี่ก็คือ base damage ของมันนะครับนี่เลย อย่างที่เราเห็นเลยนะครับจะอยู่ base damage ตกอยู่ประมาณ 1,100 นะครับ 1.1K นะครับถามว่าโหดเท่าตัวไหนนะครับให้เรามาดูที่ DY รับDY Shiny โลกล่าสุดนะครับก็คือเจ้า Endeavor นะครับตอนนี้มี base อยู่ที่ 1,000 ใช่ไหมแต่พอเป็นตัว craft ของเราที่มี passive ปีกไม่ก็เป็น passive ทองนะครับก็จะ เป็น base damage ที่ 1,100 นะครับเพราะฉะนั้นใน patch นี้เนี่ย ถ้าใครไม่ได้DY ดีๆก็จะมี ไม่ใช่ DY ดีๆสิได้ DY ที่มี rank ต่ำนะครับพวกแบบ rank D ติดลบอะไรอย่างนี้นะครับก็จะซวยไปนะครับแต่สำหรับคนที่ได้ rank A rank S เนี่ย ก็จะยังโชคดีนะครับตรงที่ DY เนี่ยถึงมันจะเก่งถึงตัว craft shiny จะเก่งเท่า DY shiny นะครับแต่ว่าเรื่องเจ้า DY shiny เนี่ยยังมีเรื่อง passive มาให้เราสุ่มกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็เสาร์นี้นะครับพี่น่าจะแบก ไปห้อง120ได้แล้วนะครับเพราะว่า น่าจะมี DPC ที่ใกล้ถึงแล้วนะครับถ้าทีมหลักพี่ออกก็น่าจะอาจจะยัดตู้อีกหน่อยนึงนะครับแล้วถ้ายังไงเรื่องแบก120พี่ก็จะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะแบกหรือไม่แบกนั่นเองนะครับเพราะว่า ตอนนี้ถ้าเป็นพี่ยังแบกคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีคนมาช่วยสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ถ้า boost damage ทีมรองพี่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะน้อยกว่าเดิมนะครับเห็นไหมได้แค่238ทีนะครับก็ต้องรอดูว่า เจ้าตัวเก่าของเราเนี่ยจะได้เพิ่มค่า Talent ไหมนะครับ อันนี้ตัวเก่าของเราที่อยู่ใน patch เก่าสำหรับก่อนอัปเดต 20 เนี่ยก็ให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า อีกไม่นานนี้นะครับจะมีการเพิ่ม Talent ให้กับตัวเก่าหรือว่า Old Fighter นั่นเองนะครับตั้งแต่โลกที่เราเคยสุ่มไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าใครยัง ใช้ Mythic ธรรมดาอยู่ให้รีบทำเป็น shiny นะครับเผื่อมันจะบวกเป็น S ให้เรานะครับโอเคตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเขาจะบวกเป็น A เป็น S หรือว่าเป็นต่ำกากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง พี่คงมาพูดถึงอีกทีสำหรับเรื่อง Talent ใน ความการเจาะลึกเดี๋ยวก็ไม่ต้องเจาะลึกก็ได้พูดในคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับวิธีการ craft ยังไงให้ได้ S บวกนะครับให้เราปลดตัวที่มี เรตติ้งเนี่ย S หรือว่า S บวกขึ้นไปก่อนนะครับให้เรามาเช็คในนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อไปก็ได้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ S บวกเดี๋ยวลืมเปลี่ยนภาษานะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราปลดตัวนี้ก่อนนะครับเราค่อยไปปลดตัวอื่นที่เหลือนะครับ เวลา craft พี่ยังไม่ชัวร์นะครับว่าสมมุติว่าเรามี rank S บวกแค่ตัวเดียวเนี่ยแล้วเราเอาไป craft ถึงจะปลดตัวนั้นก่อน แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสุ่มเป็นเจ้า B หรือ C ตัวหรือว่าตัวที่เรา craft มาแล้ว rank มันต่ำกว่า S บวกไหมนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ที่พี่ craft มานะครับ ประมาณ6ตัวแล้วนะครับ ก็ยังเป็น S บวกหมดเลยนะครับ เป็นตัว craft ผสมด้วยนะครับ ตัวที่เรา craft จากตู้โดยที่ไม่ได้ดูเรตติ้งสำหรับตัว Mythic นะครับ เผื่อใครงง ถ้าใครงงก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่มาพูดซ้ำย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ไม่งงกันโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องฝน Meteor จะสุ่มเกิดนะครับ ถ้ามันจะเกิดพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าช่วงเวลาไหนก็ยังไม่การันตีนะครับใครที่สร้างไม่ใช่ใครที่อยากลงทุนยังไงนะครับให้คุ้มก็คือการเปิดเซิร์ฟหลายเซิร์ฟแล้วเวลามีฝน Meteor เนี่ยให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ อาจจะ AFK บัญชีอื่นบัญชีรองไว้นะครับ3เซิร์ฟก็รวยแล้วนะครับสำหรับเรื่องผล อันนี้ก็คือพี่ดองไว้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำตัว shiny สักทีนะครับ เพราะว่า พี่ได้ buff กากมากเลยฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแชร์สาระความรู้แล้วก็ แชร์เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าใคร ชอบก็ ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับตรงช่วงนี้พี่อาจจะปิดแปลกๆหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าปิดเดิมๆแล้วมันรู้สึกเบื่อๆนะครับเราก็ปิดแบบแปลกๆอาจจะแบบมีรูปลุงขึ้นอ๋อเราเล่นนะครับเราเล่นโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับ